เอาทั้งนี้ ทั้งเจ้าภาพเจโอเลย สาธุสาธุโอ้ ร่วมกัน ร่วมกันไม่ต้องขาดวัดขาดว่าที่ไหนกับวันพระวันศีล แต่พออะไรมากสุดเลยครับวันพระวันศีล เจโอกับมาอยู่ จะของขายน้ำ ส่งน้ำ ส่งฟรี ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง
อิมัง
โสปะพยัญชนะ
โสปะพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนานัง
โภชนานัง
อุทกวะลัง
อุทกวะลัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชา ผ้าสาลี พร้อมด้วยแกงกับและน้ำอันประเสริฐนี้ แด่พระพุทธเจ้า สาธุ
สาธุ
จากทหารขึ้นมาเนี่ยเป็นบาปเป็นกระเจ้าพระเพิ่มมา
สาธุ
ขอบคุณนะเจ้านะ ตัวแทนของพี่น้องเขา
รับพรพระดิ
พี่น้องเขาก็ว่าตามเลย
พระจะได้ไปเป็น
อิมานิ มะยัง ภันเต
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากังเจวะ มาตาปิตุ อาทีนัญจา ญาตกานัง กาลกตานัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งบริวาร
กับทั้งบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของ
ผู้ที่ล่วงลับไป
ผู้ที่ล่วงลับไป
มี แต่ก็ว่าเอาเด้อผู้ขาเด้อผู้ใด ญาติโกโหติกาของเรา ผู้ที่ล่วงลับไป ขอได้รับผลบุญแห่งทานจากลูกและหลานพร้อมด้วยญาติมิตร ขออุทิศให้ในวันนี้ ถ้าดวงวิญญาณที่กล่าวนามมาแล้วนี้ได้รับแล้ว ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าถึงที่สุขแล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตามเจตนาประสงค์ของพวกข้าพเจ้าทุกประการเทอญ ไปเช็ดเด้อ บัดนี้เด้อ ไปเช็ด ทั้งความทั้งเสื้อทั้งความคิด